Lego. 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 Lego.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กูรูเมาส์บอลโลกนะครับกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับวันนี้คุณตู่นะฮะก็ติดภารกิจนะฮะติดธุระ
ครับ
วันนี้ก็เลยเอาคุณกอล์ฟนะฮะหรือคุณสิงห์เหนือเสือใต้ไม่ใช่นะฮะณัฐวุฒิไผ่แก้วนะครับมารับหน้าที่แทนคุณตู่นะครับก็วันนี้เราก็จะพูดคุยกันถึงเรื่องราวของฟุตบอลโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งคืนนี้ก็จะมีเกมรอบรองชนะเลิศคู่แรกมาแล้วนะครับระหว่างบราซิลนะครับวันนี้เจอกับศึกหนักเลยเจอกับเยอรมันนะ
ไม่ใช่ฮะ ครับ ใช่ ซึ่ง โอ้โห รอบรองเนี่ยอัตราความมันต้องบอกว่าสุดยอดแน่ๆสี่ทีมใหญ่นะครับผ่านเข้ามา
ครับ อืมเดี๋ยว ครับเดี๋ยวเราเข้ามาคุยกันนะครับก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณนะครับกาแฟเนเจอร์กิฟต์ไปด้วยนะครับที่เป็นผู้สนับสนุนรายการครับช่วงแรกครับเมาส์อัปเดตครับ
Lego.
เมาส์อัปเดตนะครับมีข่าวอะไรครับคุณกอล์ฟครับ
ครับก็วันนี้มาดูที่ทีมครูแล้วกัน
อืม
คนนี้โดดเด่นมาตั้งแต่ เมื่อเกมนัดก่อนแล้ว
นัดรอบแปดทีมสุดท้ายลงไปเซฟจุดโทษนะครับ
ใช่ นะครับ ทีมครูครับเขา
อืม
ออกมาท้าเลย เพราะว่าฮอลแลนด์เนี่ยพรุ่งนี้จะต้องเจอกับอาร์เจนตินา
ได้ใจว่างั้นเถอะเซฟจุดโทษได้สองลูกแล้วครับทีมครู
ใช่ เขาบอกว่า ถ้าอยากดราม่านะครับ
เออ
เชิญมาลูบเป้าเลยฮะ
อ่าอะไรยิงเป้าไม่ใช่ลูกเป้า
อ๋อเชิญมามาดวลเป้าครับเออ
<laughs> ครับ
เพราะว่าเขากำลังคึกไง
อืม
เขาเปลี่ยนลงมาเนี่ยถือว่าเป็นแท็กติกที่สุดยอดเลยของหลุยส์ฟานเกานะครับเปลี่ยนผู้รักษาประตูลงมาเซฟจุดโทษโดยเฉพาะโดยทีมครูเนี่ย
ครับ อืม
ลงมาแทนจัสเปอร์ซิเลเซนนะครับในช่วงเกือบเกือบนาทีที่หนึ่งร้อยยี่สิบแล้วก็เซฟได้สองลูก
ครับผม ครับ
นะเซฟ คอสตาริกาสองลูกเลยซึ่งทีมครูเนี่ยนอกจากเซฟได้สองลูกแล้วพุ่งถูกทางทุกลูก
ครับ
ห้าลูกเนี่ยพุ่งถูกทางทุกลูกเขาบอกนะครับว่า
อืม
เขาศึกษาเจนิน่าไว้แล้ว
อ่านะ
ศึกษาไว้อย่างดีเลยว่า
ใครยิงไปทางไหนบ้างอะไรบ้าง
ใช่ อ่าเขาบอกว่าถ้าถ้าถ้าเกิดว่าถึงเวลาที่ต้องดวลจุดโทษอะไรเนี่ยเขามั่นใจเต็มที่เลย
ครับ
อืมโอ้โห
อืมก็คือก็คือพูดถึงเกมเมื่อ
มั่นใจมาก
ฮอลแลนด์ที่เอาชนะ คอสตาริกาได้เนี่ยคือก่อนแข่งเกมนั้นเนี่ยทีมครูนะครับ
ครับ
เอาเขาเรียกว่าโค้ชเนี่ยเอาไปฝึกซ้อมพิเศษไปแยกฝึกซ้อมแล้วก็ให้ดูเทปนะฮะการยิงประตูของกรีซอ่ากรีซแล้วก็คอสตาริกา
ครับ
ที่เขาสังหารจุดโทษในรอบสิบหกทีมสุดท้าย
ใช่
คือศึกษามาตั้งแต่ตอนนั้นเลยแล้วก็เปลี่ยนตัวลงมาแล้วก็ทำได้สำเร็จนะครับทีมครูนี่ก็ถือว่าเป็น
อืม
ผู้รักษาประตูที่เรียกว่าสูงยาวเข่าดีนะลงไปเวลาลงไปยืนเฝ้าเสาแล้วเนี่ยแหมมันกดดันนะครับใครที่เผชิญหน้าด้วย เพชรฆาตที่มาเผชิญหน้าด้วยเนี่ยมันก็รู้สึกกดดันก็ถือว่าเป็นเกมจิตวิทยาอีกอย่างหนึ่งด้วยนะครับ
แต่อยู่ๆมาเหลือเชื่อนะมาเก่งเรื่องเซฟจุดโทษเฉยเลยเพราะว่า
ครับ
ก่อนหน้านี้ทีมครูสถิตินะครับกับทีมนิวนิวคาสเซิลนะครับเขาเคยเซฟจุดโทษอ่ะเขาเคยต้อง
นิวคาสเซิล ในเกมนะฮะ
ยี่สิบครั้งเขาเซฟได้สองครั้ง
เซฟได้สอง อืมก็ก็
แล้วทำไมอยู่ๆเหมือนไปซ้อมมา
ก็พูดง่ายๆว่าเขาเขาฝึกซ้อม ฝึกซ้อมมาเพื่อการนี้เลยแยกฝึกมาเลยเพราะว่าดูแลทีมครูเนี่ยไม่ใช่มือหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยแทนที่จะซ้อมธรรมดายังไงก็ไม่ได้ลงสนามก็ซ้อม
ครับ อืม
ซ้อม ป้องกันจุดโทษซะ
ครับ
เป็นอะไรแบบนั้นนะครับอ่ะช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้าเรามีแขกรับเชิญเช่นเคยครับ
Lego. Lego.
เครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์ที่มียอดขายอันดับหนึ่งคิดถึงความสดชื่นคิดถึงสปอนเซอร์
ถึงช่วงนี้นะครับ Mouth to Mouth นะครับสนับสนุนโดยกาแฟ Nature Gift นะครับช่วงนี้เช่นเคยเราก็จะมีแขกรับเชิญเนี่ยผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาพูดคุยกับเรานะครับเรื่องของฟุตบอลโลกเป็นประจำทุกวันเลย
ครับ ครับ
สำหรับวันนี้นะครับแขกรับเชิญของเราคือคุณแจ็คเล็กสุวินัยอ่อนสะอาดครับเชิญพบกับเขาได้เลยครับเ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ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 พี่จอมครับ
อ่าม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 าสวัสดีแจ็คอ่าเชิญเชิญ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่จอมครับผม
เชิญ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  โอ้โหนี่นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เชิญฮะเชิญฮะ
ได้ยินแต่เสียงนะฮะก็เห็นแต่อยู่ในทีวีนะฮะเพิ่งมาเจอตัวจริง
ครับ ครับผม ครับสวัสดีครั้งครับพี่
เออเอา โอเคโอเค
สวัสดี
สวัสดีครับพี่ก๊อฟครับผม
อ่า
ครับสวัสดีครับ
เป็นไงเป็นไงวันนี้ตรงนี้ช่วงนี้มีงานอะไรมาอัปเดตนิดนึง
ก็มีเรื่อยๆครับพี่จอมครับเรื่อยๆครับมีเรื่อยๆ
อืมเรื่อยๆนะ
ก็มีจากวิทยุด้วย
เออ
มีรายการทีวีด้วยอะไรเงี้ยครับ
เออทีวีทั้งทีวีทุกยุเลยแล้วผับผับร้านอาหารร้านอาหารร้านอาหาร
ผับก็ ร้านอาหารเจ๊งแล้วครับผม
ทำไมอ่ะ
ร้านอาหารเจ๊งแล้วครับ
อะไรที่ฟุตบอลโลกเขาก็เลยฮือฮากันเลย
ร้านผมเจ๊งก่อนฟุตบอลโลกนานแล้วครับ
เอาเจ๊งไปก่อนฟุตบอลโลก
ครับผมใช่ฮะ
อย่าเรียกว่าเจ๊งเลยเรียกว่าปิดกิจการแล้วกัน
ได้ครับ
นะ นะครับวันนี้มาคุยกับแจ็คก็แน่นอนนะฮะว่าเรื่องของเกมลูกหนังเรื่องของฟุตบอลโลก
ฮะ
นะครับฟุตบอลโลก ผ่านมา เข้าถูเข้ามาถึงรอบตัดเชือกแล้วมองภาพรวมเป็นไงแจ็ค
ภาพรวมผมว่าผมว่าสนุกนะพี่ก๊อฟพี่จอม
อืม
ครับ
เพราะว่ามันเหมือนครั้งนี้ทำประตูกันได้เยอะ
อืม
แล้วก็แต่ละทีมก็เหมือนเหมือนเน้นเกมรุกมากขึ้น
ครับ อืม อืมอืม
แล้วว่าอีกจุดหนึ่งผมว่าผู้ตัดสินด้วยผู้ตัดสินผมว่าไม่ค่อยเป่าอะไรจุกจิกนะครั้งนี้นะ
อืม ไม่ไม่ค่อยผิดพลาดอ่านะครับ
ใช่ครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีข้อผิดพลาดเท่าไหร่ฮะ
อืมนะครับก็ถือว่าโอเคแจ็คมีทีมเชียร์ไหมก่อนก่อนก่อนบอลโลก
ก่อนบอลโลกเชียร์อังกฤษกับสเปนครับ
อ่า
อ้าวนี่ไง
ก็เรียบร้อยเลยฮะรอบแรกทั้งคู่ ไม่ต้องสืบเลยฮะ
นี่เป็นเป็นตัวอะไรครับเนี่ย
ตัวซวยครับผม
แล้วมีแล้วมีทีมสำรองไหมเนี่ยพอตกรอบแรก
ทีมสำรองตอนนี้เป็นอาร์เจนตินาครับ
ทำไมทำไมต้องเป็นอาร์เจนตินาด้วย
เพราะว่าเล่นกับพี่ป๋องไว้ครับผม
อืมอ่าพี่ป๋องก็ฮอลแลนด์
ใช่ครับ
อ่าแจ็คก็อาร์เจนตินา
ใช่ครับ ก็เลี้ยงข้าวกันคนละหนึ่งมื้ออะไรเงี้ยฮะ
อื ม เหรอแล้วที่ผ่านมาถึงรอบตัดเชือกแล้วเป็นไงผลประกอบการฮะ
อืม
ที่ร้านอ่ะที่ร้าน
อ๋อที่ที่ร้านก็ก็ยังดีต่อเนื่องนะครับ ถ้าเป็นผมประกอบการที่ร้านก็ยังดีอยู่ต่อเนื่องเลย
ครับ เออ
อ๋อแล้วถ้าผลประกอบการในในในสนามเนี่ยครับ
ครับครับ
อืมอะไรล่ะ
ก็ดีครับผม
ผลประกอบการในสนามที่อะไรเออ
ก็ ทีมที่ผมเชียร์แต่ละแมตช์แต่ละแมตช์นี่ก็ก็ยังดีอยู่เรื่อยๆก็
อ่า
อืมนะ
ยังดีอยู่เรื่อยๆ
เดี๋ยวเราจะมาคุยกับแจ็คเนี่ยก็จะแซมเรื่องหน่อยใครเป็นแชมป์นะคิดว่าคืนนี้เป็นยังไงไปเรื่อยๆแต่ตอนนี้เนี่ยเรามีเกมมาให้เล่น
อ๋อ
ใช่
นะ
รายการนี้มีเกมด้วยเหรอฮะ
ก็เมื่อก่อนแจ็คก็เคยทำรายการกับแจ็คใหญ่เนี่ยที่เล่นเกมกันนะเล่นเกมเอาปลาช่อนยัด
อืม ใช่ใช่
อ๋อ
เออ
เอออะไรเงี้ยเอา
โอ้ใช้คำซะน่า หน้าสะอิดสะเอียนเลยนะครับปลาช่อนยักษ์
เอามาช่อน
นี่เกมของเราฮะ
อะไรเงี้ยจับปลาไหลอะไรพี่ดูอยู่ใช่ไหม
อ๋อครับผมครับครับ
เรามีเกมด้วย
อ่า อ่า
อ่าฮะ
เราจะมีภาพมาสี่ภาพนะครับ
อืม
เป็นชิ้นส่วนหนึ่งของนักฟุตบอลที่เกี่ยวกับฟุตบอลโลกอ่า
อืมชิ้นส่วนหนึ่ง
โอ้ใช้ใช้คำเหมือน
ฮะ
ฟุตบอล
ศพ
ครับ
โลก <laughs> ฟุตบอลโลกในครั้งนี้ให้ทายว่าเป็นใครแล้วก็
นะฮะ ครับ
อืมถ้าแพ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวแจ็คนี่จะแจ็คนี่จะแข่งกับก๊อฟ
นี่ครับ ใช่ใช่
อ่านะ
ถ้า
แฟนมันแท้ว่าเถอะ
ครับ
ถ้าใครแพ้นะครับนี่อันนี้
ครับ
อืม
คือ
อะไรล่ะ
มะนาวครับ
หยิบให้เขาดูหน่อยเออจะเอามะนาวบีบลงไปเลยเหรอ
นี่มะนาวฮะ
บีบใส่ตาเลยเหรอฮะ
ปาก
ไม่ใช่
อ๋อ
เออ
บีบใส่ปากเลยนะฮะนี่ครับ
โอ้โห
ว่าบีบใส่ตาไม่ต้องทำรายการต่อละ
นี่ครับ มะนาวจริงนะครับ
นะ
อ๋อครับครับ
อะไรโทษนะแล้วมะนาวจริงแล้วมันจะใครเขาจะเอามะนาวมีมะนาวปลอมเหรอ
อ่า ไม่เดี๋ยวนี้มะนาวแพงพี่จอม
อ่ะ อ่าแล้วไง
เอาเหรอ
เดี๋ยวมะนาวแพง
แล้วมีมะนาวปลอม
รายการเราลงทุน
อ๋
อืม
เห็นไหม
อ
กี่ลูกวะเนี่ยลูกครึ่งครบสอง
ไม่ใช่อย่าไปพูดอย่างนี้ไม่
โอ
ไป
ดี
เคโอเค
ไปนั่นอีกแล้ว
เอาวางนี่เอามามามาภาพแรกมาภาพแรกใครทายก่อน
ครับครับ อ่าใครทายก่อนฮะ
เอาโอ้โหเฮ้ย
อ่ะผมให้แจ็คทายก่อนเลย
ทีมเดี๋ยวก่อน
ผมเหรอให้ผมก่อนเหรอให้ผมก่อนผมผมตอบเลยแล้วกัน
โอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแจ็คแจ็คช่วย
เฮ้ย
ครับ
ช่วยแบบว่า
ช่วยเออ
อ่ามีเขาเรียกว่า
วิเคราะห์หน่อย
อ๋อ
วิเคราะห์วิเคราะห์
วิเคราะห์อ่า
วิเคราะห์ถ้าดูจากติ่งหู
อ่า
อืม
เนี่ยนะฮะเป็นติ่งหูข้างซ้ายแล้วก็ดูจากผมเนี่ยเป็นคนไม่น่าผมดกเท่าไหร่
ครับ อืม อืม
น่าจะเป็นคนที่ผมค่อนข้างจะบอบบาง
ครับ
นะฮะ
ดูแล้วเนี่ยพี่พี่รู้เลยใคร
นะฮะใครฮะ
เธอสักใจมั่น
<laughs> ไม่เกี่ยวสิเอาแต่ฟุตบอลโลกดูแล้ว
นี่เดี๋ยวก่อนทีมงานนี่ก็เอามาแค่หูก็พอเพราะเอาตามาเนี่ยมันเห็นตีนกามันรู้แล้วใคร
พอเห็นหางตาแล้วก็ต้องบอกว่าไม่ยากเป็นนักเตะที่ค่อนข้างล้มง่ายหน่อยนึง
เออ นะ ครับ
นะฮะแล้วก็กำลังจะเล่นรอบรองด้วย
อืม เสร็จแล้วไอ้ก๊อฟ
อายันร็อบเบนแล้วกันนะฮะ
อือหือแหมไม่ต้องไม่ต้องเฉลยได้ไหมเนี่ยเหมือนเปิดเปิดถ้วยแทงเลย
มันเห็นว่า
อาเฉลยมา
แต่ดูที ดูทีแรกผมนึกว่าริวัลโดนะ
นี่
นี่
อ่า
นะฮะถูกต้องนะครับ
นี่ความจริงเอาแค่ไอ้นิ้วชี้มานิ้วเดียวก็ได้เนี่ย
<laughs> นิ้วชี้ก็จะยากไปสิพี่ก๊อฟ
เออ
อ่ะมาดู
อ่ะคนคนต่อไปเลยฮะ
อ่า
อ่าเราตอบโอ้โหเฮ้ย ผู้เล่นอาร์เจนตินาแล้วมีปลอกแขนอย่าทายเลยมั้งอย่าให้ทาย
เอางี้ เอางี้เอางี้เอางี้
เออ
แจ็ค
อย่าให้ทายเลย
ครับ
แจ็คทายสี่ภาพเลย
อ่ะ
เอาเหรอ
แล้วถ้าแล้วถ้าเขาได้เขาถูกหมดอ่ะ
แล้ว ถ้าผิดอ่ะถ้าถูกหมดรอดถ้าผิดแม้แต่ภาพเดียวเนี่ย
อ๋อ โอ้
เฮ้ยตกลงเขาเสียเปรียบหรือเขาได้
โดน
ผมจะเสียเปรียบหรือผมจะ
เปรียบวะเนี่ยเออเขาเสีย
เขาเขาได้เปรียบเขาได้เปรียบ
ได้เปรียบ
จริงเหรอมันง่ายใช่ไหม
เหรอเหรอเหรอ อ่าลองดูงั้น
เพราะความจริงกดกดมันมาอย่างนี้
เอาเหรอมันปีไหนฮะเนี่ยอ่ะผมตอบเมสซี่แล้วกัน
อืม อ่าเลโอนาร์เมสซี่ก็คงปีนี้แหละ
ผมตอบเมสซี่แล้วกัน
มันถูกครับเพราะนี่มันปลอกแขนนี่ฮะ
พี่ดูแล้ว เออไม่ใช่วันนั้นเขาอาจจะมีอันนี้ไง
อืม เออมีเปลี่ยน
มีใครตายหรือเปล่าไม่รู้เขาใส่แขน
เฮ้ย
อ้าว
ไว้ทุกข์อะไรเงี้ย มาราโดน่านี่
โอ้โหเฮ้ยรายการนี้มีอย่างนี้ด้วยเหรอฮะ
โทษอันนี้มันมันโกงกันนี่ คือตัวนี่มันมันเมสซี่
เฮ้ย นั่นสิ
ใช่ไหม
ครับ
แต่หน้าเนี่ยมันเป็นคนอื่นอ่าโอเคโอเคอ่ะมา
อ้าวซวยเลยทีนี้ เราไปรับกฎกติกาเขาแล้วด้วย
คุณก๊อฟ จัดการให้คุณแจ็คเขา
อ้าวเวรกรรม
เอาบีบเลยใช่ไหม
เอาบีบบีบมะนาวใส่เขานิดนึง
บีบเลย ผมว่าทีหลังไม่ต้องให้ผมทายก็ได้นะฮะผมว่าจับจับยัดใส่ปากเลยก็ได้นะฮะ
<laughs> บีบไปเลย
อ่ะคุณแจ็ค
เอาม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 า
โอ้
อ้าปากครับ
อ่า
ผมบีบนิดเดียวเดี๋ยว
อ๋อได้
นี่
เดี๋ยวภาพหน้ายังมีอีก
ได้ได้ อ๋อเหรอ
ไอ้ก๊อฟเยียมึงต้องมึงต้องโดนนะ
อ้าวเอางี้
มันทีทีของมึงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวภาพภาพเอาอีกสอง
เออ
เออมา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 
ภาพต่อไปผมผมทายไหมเอามา
เอ อ เออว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 อเอามา
หืมเอาพอละ
มา
โอ้โห
อืม
เอามาดูภาพโอ้เป็นไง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 น้ำ
มันเยิ้มด้วยไง
โอ้โห
น้ำเปล่าไหมน้ำเปล่า
อ่า
เออ นะอ่ามาดูภาพต่อไป
อืม ครับผม
อันนี้ผมทายไหมถ้าผิดถ้าผิด
มาละให้ให้แจ็คโอ้โหเฮ้ย
อ่ะพี่ก๊อฟทายเลย
อ่าผมให้แจ็คเลือกดีกว่าอีกสองภาพเนี่ย
เหรอ
ถ้าถ้าอยากทายทายไป
เอ๊ะแต่ดูดูจากขอบตา
แต่ถ้าไม่อยากทายให้ผมทายให้ผมผิดผมโดน
เอ๊ะ อ่ามันมีมันมีวิเคราะห์ได้
อ่า ผมให้เลือกผมให้เลือก
อ่า
ดูจากขอบตาดูแล้วเป็นคนที่ค่อนข้างจะตาคล้ำนอนดึก
ตาโปนด้วยพี่ว่านะ
ตาโปนด้วยนะถ้าอยู่ในฟุตบอลโลกคนตาแบบนี้ผมว่ามีไม่กี่คนหรอก
อ่า ใช่
เฮ้ย
ผมตอบเลยแล้วกันอ่ะ
ครับ
อืมเยอรมันไหมเยอรมันใช่ไหม
ไหนก็ไหนไหนละ เมซุตโอซิลแล้วกันฮะ
อ่า
ดูจากขอบตาหางตา
อ่ะ
เอาละ
ดูเฉลยฮะ
อืม
โอ้โหเฮ้ย
เออ
เออ
วันหลังทีมงานไม่ต้องตามผมนะฮะรายการนี้
ผมบอกแล้วนะ ไม่
โอ้โห
ผมบอกแล้วนะว่า
เอ๊ะรายการนี้ใช้คำด่าเป็นถ้อยคำหยาบคายได้ไหมฮะ
ว่า
ไม่ได้ไม่ได้รายการสด
อ๋อไม่ได้นะฮะไม่ได้นะฮะ
รายการสดรายการสด
ผมบอกแล้วนะถ้าให้ให้ให้ผมทายก็ได้นะครับ มา
อ่ะ
อาณา
ครับ
บีบ
แจ็ค
บีบเถอะ
อาณาแจ็ครายการเดี๋ยวก่อนพี่บอกให้
ไหนๆมาละ ครับ
รายการเนี้ยไม่ต้องเหนื่อยเวลาน้อย
อ๋อ
ราคาตัวเยอะ
โอเคได้พี่
แล้วแล้วตกลงพี่ป๋องได้ยังหรือพี่ป๋องได้เยอะกว่าไม่รู้นะ
<laughs> บีบบีบเลยถ้างั้น
คุยพี่ป๋องให้ดีนะเออ
อ่ะ
ไม่ใช่ว่าพี่ป๋องมาเอาหมื่นหนึ่งแจ็คมาเอาสามพันสองพันนี่ไม่ใช่นะ
อ่ะ โอ้ ย
อืม
เออ
อ่ะเดี๋ยวภาพต่อไปเนี่ยภาพสุดท้ายละ
อ่า
เดี๋ยวให้ภาพมาก่อนแล้วให้คุณแจ็คเลือกเลยจะทายเองหรือให้
เล่นซะผมไม่กล้าทาย
เออ
ผมทาย
แล้วเนี่ย
จะโยนจะโยนหรือจะเล่นเองอ่ามามาโอ้โหไอ้วาวเดี๋ยวผมเงี้ยไอ้วาวขี่มอเตอร์ไซค์อยู่
อ่าโยนจะเล่นเอง
อืม
อ่ะเลือกครับจะจะเล่นเองหรือให้ผมเล่นอ่ะ
บอกตรงๆผมไม่ไว้ใจแล้ว
อ่า
เห็นผมเนี่ย อาจอาจจะอาจจะอยากตอบว่าเนเนม่าหรือว่าเนมาอะไรก็ตามแต่นะแต่ว่าดูจากสองรูปเมื่อกี้เนี่ย
อ่า
ทีมงานนี้มันมิจฉาชีพชัดๆนะฮะเพราะฉะนั้นผมผมผมไม่ตอบดีกว่าให้พี่ก๊อฟตอบดีกว่า
ถูกต้อง
โอเค
อ่าโยนโยนโยน
พี่ก๊อฟตอบเลย
อันนี้ผมก็ไม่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 รู้ไม่เคยเตรียมกับทีมงานแต่ว่าผมว่าทรงผมแบบเนี้ย
อืม
ยังไงก็ไม่ใช่เนย์มาร์แน่ไม่งั้นมันง่ายไป
เฮ้ย
ไอ้ควายหรือเปล่า
ไม่ใช่
ดูไงก็รู้
ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ
ไอ้เนี่ยทรงผมแบบนี้มีคนเดียว
ไม่ผมจะหมายถึงว่าทรงผมเนี่ยมันมันคือของเนย์มาร์
เออ เอาเหรอ ไอ้รายการนี้ด่าควายกันง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอฮะ
แต่ว่า แต่ว่าเดี๋ยวเฉลยออกมาจริงๆอ่ะ
ครับ
มันต้องเอาหน้าคนอื่นมาแปะ
จะบอกให้
เอา
เชื่อพี่ไหม
ครับ
ไอ้นี่มันดาวิดลุยคอยดู
เออเว้ยเฮ้ย
เอาใหม่
อืม
ผมว่าไม่ใช่เอา
มา
เหรอ
ผมทายอย่างนี้แล้วกัน
อ่า
เมื่อกี้มามี มาราโดน่าแล้ว
เออ
ครับ
ผมว่าเปเล่
ครับ
อืมเอ้ยเดี๋ยวก็ดิ เอา
อ๋อไปไปเล่เลยเหรอ
ไปเป็นเล่เลยเหรอ
เออมาราโดน่า
ไปไปเล่เลยเหรอ
เอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เมื่อกี้ไอ้แจ็คเขาถ่ายเมซุตโอซิลแล้วมันเป็นไคมุลเลอร์
มันยังมีเลย
มุลเลอร์
โทมัสมุลเลอร์
ไอ้นี่เขาอาจจะเอาแบบหักมุมเลยใช่ไหม
อ่า
เปเล่เลย
เปเล่ เอางี้เหรอเอางี้เหรอ ก๊อปก๊อปก๊อปไทยเองใช่ไหมพี่ขอขอให้เขาส่ง
ให้เอง
choice ได้ไหมเอาเอาแบบ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ไทยสองคนเลยอะ
จริงเหรอ
แต่บีบสองทีนะฮะ
อ่าอ่าอ่าแต่มีสองทีนะ
<laughs> บีบสองที
ให้ให้เลือกสองทีอะ
อ่าได้ได้ผมไม่กลัวอยู่แล้ว
ให้ให้ให้เบื่ออีกคนนึงอะ
ครับผม
อ่ะเปเล่คนนึง
อีกคนนึงใช่ไหม
อืม
แล้วถ้าถูกอ่ะ
ก็ถูกก็แจ็คก็สองรอบ
เบเปโต้ไหมเบเปโต้
อ่าอ่า
ไม่เอาละงั้นผมวกมานักเตะทีมชุดนี้แล้วกัน
อ่า
อ่าผมว่า ดาวิดลุยส์
อ่าโอเค
เออ
อ่า
ดาวิดลุยส์กับเปเล่ไปดูครับ
มาดู
ครับ
เฉลย โอ้โหกูเว้ยนี่ไอ้ทีมงานไม่
นี่มันไอโดอ้วนนี่
ไอ้ไอ้ก๊อฟ
ใช่
ให้เกียรติกันนิดนึง ให้เกียรติกันนิดนึง
เออเออ
อืมนะแล้วเรา
โอ้รายการนี้
แล้วอย่างนี้
ไปสรรหามามาก๊อฟไป
ทาย
ครับผม
จัดไปสองสองดอกสองดอก
ทายอีกกี่ชาติจะถูกครับ
มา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 
สองดอกสองดอกสองดอก
โอ้โหทายกี่ชาติจะถูกครับเนี่ย
อ่า
ดีนะลูก
เฮ้ยเอาภาพลงได้แล้วอายเขาไอ้บ้า เออพอพอ
มามาพี่ก๊อฟมาพี่ก๊อฟมาสองทีนะฮะ
อืมนี่
โอ้ยหกหกหก
โอ้โหดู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 
อุ้ยตายตาหกหกหกพี่ หกพี่โทษทีพี่มันหก
นี่ จริงๆจริงๆธรรมดามันมันกินเปลือกด้วยนะ เออ
โทษครับพี่ก๊อฟมือผมเป็นคนมือชาไม่ค่อยมีความรู้สึกโทษทีพี่
อืม อ่าโอเค นะก๊อฟโอเคไหม เอาเอา
ตอนแรกโอเคตอนนี้ไม่แล้ว
เอา แจ็คมาเอาอาหารเม็ดมาให้มันกินหน่อยดิ
ครับผม
ฮะ
โอ้โห
โอ้โห
เออ
แล้วนี่เล่นเล่นสงกรานต์ไหมครับเนี่ย
เอาโอเคนะฮะก็ช่วงนี้เราให้แจ็คมาร่วมกิจกรรมทายภาพกันขำๆนะครับช่วงหน้าแจ็คเล็กก็ยังอยู่กับเรานะครับแต่ทิ้งท้ายช่วยช่วงนี้นะครับด้วยคำถามร่วมสนุกกับเนเจอร์กิฟต์ครับ
ครับ ได้ครับ
คำถามร่วมสนุกประจำวันลุ้น gift set จาก Nature Gift ชาติใดในทวีปแอฟริกาที่ได้เล่นบอลโลกในรอบสุดท้าย เป็นทีมแรก หนึ่ง อียิปต์หรือ สอง ไนจีเรีย พิมพ์ เอ็น จี เว้นวรรคตามด้วยหมายเลขคำตอบที่คุณคิดว่าถูกต้องแล้วส่งมาที่ สี่แปดเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ส่งทุกวันลุ้นทุกวันสุขภาพดีกับ Nature Gift
ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับช่วง Mouth of the Match สนับสนุนโดยกาแฟเนเจอร์กิฟต์นะครับเราก็ยังอยู่กับคุณแจ็คเล็กนะครับสุวินัยอ่อนสะอาดเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวเราจะมา preview กันถึงเกมคืนนี้ก่อน
ครับ
ครับ
นะครับบราซิลเจอกับเยอรมันแจ็คเอาแบบคร่าวๆก่อนเลย
อืม
ถามจริงอะบราซิลรอดไหมในมุมมอง
ในมุมผมผมว่าไม่รอดนะฮะผมว่าไม่รอดนะบราซิลชุดนี้แปลกๆไงก็ไม่รู้เหมือนเหมือนพึ่งแต่เนย์ม่าร์คนเดียวแล้วถ้าไม่มีเนย์ม่าร์ผมว่าก็ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยฮะ
ไม่รอดนะ เออ เออ ครับ อืม ครับผมก็อย่างที่ทราบกันดีนะครับคืนนี้แข่งกันเวลาตีสามนะครับบราซิลนะครับอย่างที่ทราบกันดีเนย์มาร์นะครับหมดสิทธิ์ลงเล่นตลอดทัวร์นาเมนต์แน่นอนนะฮะฉีดยานี่ก็ไม่ไม่เอาไม่อยู่แล้วนะครับ ก็อดลงเล่นแน่นอนในขณะที่เตียโกซินวาเนี่ยติดโทษแบนนะครับก็จะต้องการอ่า หลุยส์เฟลิเป้สโคลารีก็ต้องปรับแค่สองตำแหน่งนะครับก็ ในส่วนของเตียโก้เนี่ยน่าจะเป็นดังเต้นะฮะปราการหลังของบาเยิร์นมิวนิกที่ได้ลงแทนขณะที่ตำแหน่งของเนย์มาร์เนย์มาร์ทัวร์นาเมนต์นี้เล่นหน้าต่ำนะครับอาจจะขยับเอาออสการ์เนี่ยมายืนนะฮะแล้วก็ส่งตัวริมเส้นลงมาซึ่งอาจจะเป็นลามิเลสก็ได้นะฮะอาจจะเป็นเบอร์นาร์ดก็ได้หรืออาจจะเป็นวิลเลียนก็เป็นได้นะครับระบบเดิมนะครับ
ครับ
สี่ สอง สาม หนึ่ง ชูเรโอเซซ่าเฝ้าเสานะครับแบ็คขวาเป็นไมคอนนะครับตรงกลางนะครับคู่ปราการหลังก็เป็น ดาวิดลุยส์นะครับคู่กับดัมเต้แล้วก็ทางด้านซ้ายก็เป็นมาเซโลมิดฟิลด์ตัวตัดเกมนะครับแฟร์นันดินโยกับเปาลินโยนะครับหน้าต่ำก็เป็นออสการ์ทางขวาอาจจะเป็นลามิเลสหรือวิลเลียนนะฮะทางซ้ายก็เป็นฮักศูนย์หน้าก็โอ้โหเหมือนเดิมเฟลต
ลงไปทำไมฮะเฟร็ด
นะฮะ อืม
อ่ะมาทางฝั่งเยอรมันบ้างนะครับ ก็แน่นอนยังขาดชาโครดานมุสตาฟีกองหลังจากซามโดเรียนะครับ เจ็บถอนตัวไปแล้ว ในรายของแพมเดซักเกอร์เนี่ยก็ป่วยตั้งแต่เกมที่แล้วนะครับ เป็นไข้แล้วก็ไม่เล่นวันนี้ยังยังไม่น่าจะหาย
ครับ
นะครับ แต่ว่าข่าวดีคือจะได้ลูคัสโพดอลสกี้หายเจ็บกลับมาแล้วนะครับ แล้วก็ ซ้อมแล้ว แล้วก็ลงน่าจะลงสนามได้นะครับ ฟิลิปลามนะครับโยคิมเลิฟก็ยังจะจับไปเล่นแบ็คขวาต่ออีกนัดหนึ่งนะครับ ก็ลามบัวเต็งนะครับ มาสฮุมเมอร์แล้วก็เบเนดิกโฮเวเดสเป็นแผงกองหลังอยู่หน้ามานูเอลนอยเออร์นะครับ กองกลางเนี่ย สามคนบาสเตียนชวายสไตเกอร์ซามิเคดีราแล้วก็โทนี่โครสแนวรุกก็มีลูคัสโพดอลสกี้เมซุตโอซิล แล้วก็ โทมัสมุลเลอร์นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้จะ drop มิโลสลาฟโคเซ่เป็นสำรองเหมือนเดิมนะฮะ
ครับ ก็จะเอา โพโดสกี้เนี่ยลงมาแทนแต่ก็ต้องรอดูนะฮะอาจจะมีการพลิกโผกันไปก็ว่ากันไปนะ
ครับ
ดูตัวผู้เล่นสองทีมแล้วเป็นไงแจ็คถ้าถ้าบราซิลจะเอาชนะเนี่ยมันต้องชนะด้วยวิธีไหนเนี่ย
ครับ ก็คงผมว่าบราซิลคงจะต้องเล่นในแบบที่มันเป็นบราซิลมากขึ้นนะครับผมว่าก่อนหน้านี้บราซิลเหมือนเหมือนพยายามไปเล่นให้มันเหมือนบอลยุโรปมากไปหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะด้วยการอาจจะเล่นบอลโยนบอลยาวบ้าง
อืม ครับอืม อืมอืม
ถ้ามาเล่นตามที่ตัวเองถนัดเล่นบอลสั้นเล่นบอลบนพื้นผมว่าอาจจะเล่นงานเยอรมันได้
อืม ครับ
ครับ
นะครับ
อืมนะแต่ในมุมมองของแจ็คคิดว่าไม่น่ารอดนะ
ผมว่าไม่น่ารอดนะพี่จอน
<laughs> เจ้าภาพ
ครับผม
และคิดว่ามันยังฮะ
กรรมการนะกรรมการกรรมการ
เออ
เออกรรมการอาจจะอาจจะมีส่วนบ้างเล็กน้อยนะแต่ผมว่าเดี๋ยวนี้มันวิวัฒนาการไปไกลแล้วอ่ะ
จะช่วยไหมกรรมการช่วยไหม
คืออย่างนี้คือสมมติว่าเวลาเวลาอยู่ในสนามแล้วกองเชียร์มันเยอะๆเนี่ยเวลาผู้ตัดสินคาบนกหวีดอยู่เนี่ย
อืม
อืม
มันจะฟังเสียงคนเยอะนะเราลองสังเกตดู
เออเออ
อืม
ดิมันเป็น
เออเออเออ
ใช่ใช่
จิตวิทยา
เป็นไป
ใช่
แจ็คนึกออกไหม
ได้เป็นไปได้เป็นไปได้
แบบเอ้ยฟาวล์
อ่าอ่า
ปีดเลยอะไรอย่างเงี้ยคือกองเชียร์เจ้า
อ่า อ่า อ่า
มันก็ลั่นไปได้
ผู้หญิงมันเยอะกว่ามันลั่นได้เ
อ่าอ่า
แล้วกรรมการ
พราะฉะนั้นเนี่ยไม่แน่ดูดีๆ
อ่ากรรมการคนนี้เนี่ยเป็นคนเดียวกับที่ตัดสินเกมที่หลุยส์ซัวเรสกัดจอร์โจคิเลนี่
ครับผมครับผม
อ๋อนะในนี้เปิดตัวเรียบร้อยแล้วนะ
เกมอิตาลียูรุกวัย
ครับผม
นะครับอืมอ่ะไปดูทัศนะของคุณเจมส์ลาลิกาที่บราซิลบ้างนะครับว่าเขามีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคู่นี้ครับ
อ่า
เทียบขุมกำลังเทียบฟอร์มกันแล้วครับทางด้านเยอรมันนั้นดูเหนือกว่าอย่างแน่นอนครับอย่างไรก็ดีครับบราซิลเล่นในบ้านนะครับพวกเขามีเสียงเชียร์มีบรรยากาศ ที่คอยปลุกเร้าอยู่ตลอดเวลาครับรวมไปถึงอาจจะได้เปรียบในเรื่องของการตัดสินในบางจังหวะจาก ผู้ตัดสินชาวเม็กซิโกด้วยผมมองว่าบราซิลจะสู้กับเยอรมันได้ไม่เป็นรองครับโยคิมเลิฟเทรนเนอร์เยอรมันเองก็บอกเช่นเดียวกันว่าถึงบราซิลจะขาดสองตัวหลักนี้แต่เยอรมันก็ยังจะต้องเจอกับศึกหนัก เช่นกันครับยกตัวอย่างเช่นเกมที่พวกเขาผ่านแอลจีเรียมาแม้ว่าจะดูเหนือกว่าเยอะแต่ก็เล่นเอาหอบแฮกไปเหมือนกันอันนี้เชื่อว่าทั้งคู่จะสู้กันสนุกสูสีครับมีความเป็นไปได้ไม่น้อยฮะที่เกมจะกินกันไม่ลงในช่วงเวลา เก้าสิบ นาทีต้องยื้อกันไปในช่วงต่อเวลาพิเศษซึ่งตรงนั้นเนี่ยไม่สามารถบอกได้แล้วครับว่าใครเหนือกว่ากันถ้าบราซิลไม่เสียประตูเร็วตั้งแต่ช่วงต้นเกมผมมองว่าบราซิลยันเสมอได้ใน เก้าสิบ นาทีส่วนจุดโทษนั้นก็เหมือนการซื้อลอตเตอรี่ครับไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าใครดีกว่าใครแต่ฟันธงครับในเวลา เก้าสิบ นาทีน่าจะเสมอกันครับ
อืมนะแล้วจะคิดว่า
อืม
จะเชียร์ใครคืนนี้
ผมเชียร์เยอรมันครับ
เชียร์เยอรมัน
ครับผม
นะเอออยากให้เยอรมันเข้าชิงมากกว่า
ครับ
นะครับ เยอรมันนี้พูดถึงถ้ายืดเยื้อต่อเวลานี่เขาไม่เคยแพ้จุดโทษในฟุตบอลโลกเลยนะ
ใช่ใช่
อืม
แม้แต่ครั้งเดียวนะครับสถิติถือว่ายอดเยี่ยมมากชนะรวดเลยนะก็หวังว่าเกมวันนี้คงจะสนุกสนานนั่นคือเรื่องของฟอร์มการเล่นนะฮะเรื่องของตัวผู้เล่นทีนี้ไปดูเรื่องของดวงบ้างก๊อฟ
ครับ
อืมคนนี้แหละผมรออยู่คนนี้
นะครับ
โอ้
อ่า
แหละ
มีเรื่องดวงด้วยเหรอฮะเนี่ย
มีเรื่องดวงด้วยมีมีหมอดูมาดูดวงนะครับเอาไปดูดวงกับหมอแมวครับ
อ้าว ลองดูฮะ
ฮัชชะชะชา ในที่สุดครับการรอคอยก็สิ้นสุดลงนะครับวันนี้ครับอยู่กับหมอแมวสเตฟานี่นะครับแล้วก็ไพ่ยิปซีทั้งเจ็ดสิบแปดใบครับพร้อมกับการเจอกันในรอบรองชนะเลิศคู่แรกคืนนี้นะครับเวลาตีสามนะครับทีมชาติบราซิลครับจะเจอกับทางด้านของทีมชาติเยอรมันครับเหลือเชื่อนะครับฟุตบอลโลกนี่มีมาครั้งนี้เป็นครั้งที่ยี่สิบบราซิลกับเยอรมันเป็นยักษ์ใหญ่เบอร์หนึ่งเบอร์สองนะครับแต่เพิ่งเจอกันครั้งนี้เป็นครั้งที่สองครั้งแรกเจอกันเมื่อปีสองพันสองฮะรอบชิงชนะเลิศซึ่งปรากฏว่าบราซิลชนะไปสองศูนย์วันนี้เยอรมันจะแก้แค้นได้หรือเปล่าครับเล่นที่บ้านบราซิลด้วยครับ ใครจะดวงดีกว่ากันนะ ถูกบ้างผิดบ้างนะบราซิลครับได้ไพ่สองไม้ถือว่าโอเคทีเดียวนะฮะจะได้ส่วนทางด้านของเยอรมันครับได้ไพ่เก้าเหรียญโอ้โหถ้าพูดถึงเป็นการเป็นงานนี่สองไม้จะดีกว่าแต่เก้าเหรียญนี่แกร่งกว่านะครับ เป็น เงินเงินทองทองนี่จะได้เงินก้อนครับไพ่บอกว่าเยอรมันมีดวงดีกว่าครับและถ้าเป็นไปตามนี้ครับเยอรมันครับน่าจะเอาชนะบราซิลได้ในเก้าสิบนาทีเลยครับผม
โอ้โหฟอร์มก็ดีกว่าตัวผู้เล่นก็พร้อมกว่าแถมดวงดีกว่าอีก
ครับ เออ
อืมตามตามได้ตามได้ผมว่าตามได้
เออก็ว่าไง ตาม
<laughs> แหม
ดิเดี๋ยวก่อน
ไม่
ใช้คำเหมือนตามแมวเลยนะฮะ
อ่าไม่ไม่ผมผมคิดว่าบราซิลอ่ะมันจะเอาอะไรมาสู้อยู่แล้วตั้งแต่แรก
เออ อืม
ไม่รู้จะเอาอะไรมาสู้จริงๆคือ
ครับ
ขาดคนสำคัญที่สุดในแนวรุกไป
อืม
ขาดตัวสำคัญที่สุดในแนวรับไปติโก้ซิลวา
ครับ
จบเหลือเหลือแค่ผู้ตัดสิน
แต่อย่าลืมฟุตบอลนะฮะอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้นะครับอืมนะอ้าวช่วงนี้เรามีสีสันจากแซมบ้าให้ชมอีกครับ
ใช่ใช่
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ครับผมอยู่ที่เมืองฟอร์ตาเลซาประเทศบราซิลนะครับ ตอนนี้ทุกหย่อมหญ้าของประเทศบราซิลต้องบอกว่า World Cup Fever ครับ ไปไหนมาไหนเนี่ยใครๆก็พูดถึงเรื่องฟุตบอลโลกครับ ที่ฟอร์ตาเลซาก็เช่นกันนะครับ ที่นี่ครับซึ่งเป็นกระทรวงวัฒนธรรมของเมืองนะครับ ได้จัดกิจกรรมสนุกๆครับให้แฟนๆเนี่ยร่วมเล่นที่เกี่ยวกับฟุตบอลโลกครับ เราไปดูกันดีกว่าครับว่าเขามีกิจกรรมอะไรสนุกๆให้เราเล่นกันบ้างครับ กิจกรรมที่ว่านี้นะครับก็คือการส่งโปสการ์ดผ่านทางจอ interactive ของทางกระทรวงวัฒนธรรมครับ ผ่านทางสองช่องทางนะครับก็คือจากทีวีทัชสกรีนจอใหญ่ครับและจากเครื่องแท็บเล็ตที่มีวางตั้งอยู่ โดยจอดังกล่าวนะครับจะทำการส่งโปสการ์ดแบบฉบับฟุตบอลโลกให้กับเราผ่านทางอินเทอร์เน็ตครับ หลังจากที่ลองเล่นดูนะครับผมก็มีโอกาสพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ของกระทรวงวัฒนธรรมนะครับคุณเอลิซา ซึ่งเธอได้กล่าวครับว่าทุกหน่วยงานในประเทศนะครับตอนนี้พยายามครับจะจัดกิจกรรมหรือว่าทำสิ่งต่างๆที่น่าสนใจให้เชื่อมโยงกับฟุตบอลโลกครับ ซึ่งเท่าที่ผ่านมานะครับบูธถ่ายรูปลงโปสการ์ดส่งตรงเข้าสู่อินเทอร์เน็ตครับก็ถือว่าได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดีครับ โดยเมืองที่รับความนิยมสูงสุดนะครับได้แก่ริโอเดจาเนโรครับและเมืองมานาอุสขณะที่เมืองฟอร์ตาเลซานะครับก็มีความนิยมอยู่ในระดับปานกลางครับ ขั้นตอนทำอย่างไรครับขั้นแรกก็คือเราต้องเลือกเมืองก่อนนะครับสิบสองเมืองเจ้าภาพฟุตบอลโลกว่าเราเนี่ยอยากจะเอาตัวเราไปอยู่ในเมืองไหนครับ พอเลือกเมืองได้แล้วนะครับทีนี้เราก็เข้าสู่การถ่ายภาพครับ นี่นะครับเราก็หามุมหาเก๊กที่ดีที่สุดนะครับพอถ่ายเสร็จแล้วนะครับภาพหน้าของเราครับก็จะไปอยู่ในโปสการ์ดเมืองที่เราเลือกเอาไว้ตอนแรกครับ จากนั้นครับก็ทำการส่งกดแชร์ครับผ่านทาง Facebook Instagram หรือว่า Twitter ได้อย่างง่ายดาย ท่านผู้ชมครับหลังจากที่คีย์ทุกอย่างเรียบร้อยนะครับและกดปุ่มส่งครับต้องบอกว่าโปสการ์ดครับก็ส่งตรงถึง Facebook ของผมอย่างง่ายดายจริงๆครับนี่ฮะนี่ผมครับวิสรุตสินพงศพรนะครับเลื่อนขึ้นไปนิดเดียวครับเจอแล้วครับโปสการ์ดจากฟอร์ตาเลซ่าครับง่ายดายมากๆครับซึ่งนี่ก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมนะครับที่ต้องบอกว่าสภาเมืองของฟอร์ตาเลซ่าเนี่ยทำให้แฟนๆเนี่ยมีความตื่นเต้นและก็รู้สึกสนุกไปกับฟุตบอลโลกครั้งนี้มากขึ้นนะครับนี่คือกลิ่นอายครับที่เราสัมผัสมาครับและก็พบเจอครับในเมืองฟอร์ตาเลซ่ากับช่วงฟุตบอลโลกครั้งนี้นะครับวันนี้ครับเราลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับมีเรื่องราวสนุกๆเรานำมาเสนอแน่นอนครับวันนี้สวัสดีครับ
นั่นก็คือสีสันจากบราซิลนะครับช่วงสุดท้ายแล้วนะฮะยังอยู่กับคุณแจ็คเล็กนะ
ครับ
ช่วงท้ายนี้อยากให้พูดว่า คิดว่าใครจะเป็นแชมป์โลกตอนนี้มันเหลือสี่ทีมแล้ว
อาร์เจนตินาครับผม
ทำไมถึงคิดว่าอาร์เจนตินา
ผมเชียร์อาร์เจนตินาครับ
อ๋อเชียร์อาร์เจนตินาตอนนี้มาเชียร์อาร์เจนตินา
อืมนี่อิงทีมเชียร์
ครับ
แล้วอยากให้เชียร์กับเยอรมันชิงกับเยอรมันเนี่ยนะ
ใช่ครับ
rematch ปีเก้าสิบกับแปดสิบหกไปเลยนะ
ครับผม
อ่านะครับก็ เขาเรียกว่าอะไรก็เป็นมุมมองของแจ็คเล็กสุดท้ายนี้ก็ให้ฝากผลงานสักนิดนึงก่อนจากกัน
ครับ ก็ ฝากฝากติดตามด้วยแล้วกันนะฮะรายการที่ที่ผมทำอยู่ก็จะเป็นรายการกีฬาสนุกสนานส่วนใหญ่ก็จะทำกับพี่ป๋องนี่แหละก็
อืม อืม มีอะไรไออาร์แมนบอล
I am Fanball นะฮะแล้วก็
ช่องไทยรัฐทีวีใช่ไหมฮะกี่โมงกี่โมง
ใช่ครับใช่ครับห้าโมงเย็นทุกวันอาทิตย์ครับผม
อืม อ่าห้าโมงเย็นวันอาทิตย์นะครับเปิดไปชมกันได้
ฝากติดตามด้วยครับ
ครับแล้วก็มีอะไรสปอร์ตรีแลก
สปอร์ตรีแลกนะฮะ
ห้าทุ่ม
ครับผม
นะครับทุกคืนวันจันทร์ถึงเสาร์อาจันทร์ถึงศุกร์นะครับ
วันจันทร์ถึงศุกร์จันทร์ถึงศุกร์ครับผม
ผมที่ฟังประจำ
ขอบพระคุณมากฮะ
ตอนขับรถกลับบ้านอันนี้เรื่องจริงแล้วก็ฟังรถกลับบ้าน
ครับ อืม
ฟังประจำเพราะคลื่นอื่นมันรับรับไม่ค่อยชัดฟังเนี่ยชัดดี
ขอบคุณครับเป็นเหตุผลที่ที่ดีมากเลย
เออ
เหตุผลที่ดีมากเลย
โอเคขอบคุณคุณแจ็คเล็กด้วยนะครับ
ขอบคุณพี่ก๊อฟครับผมขอบคุณพี่ก๊อฟครับ
ขอบคุณแจ็คเลยครับ
วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับขอบคุณเนเจอร์กิฟต์แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านด้วยครับสวัสดีคร
ผม
สวัสดี
สวัสดีคั
บ
ครับ
รับ
Lego. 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 Lego.